สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวตัว C ตัวใหม่นะครับ ผมเป็น C ตัวนี้นะครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะ นะครับ ตัวนี้นะครับผมเสียงคมชัดนะครับผม ออกมาล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าลองใส่หูฟังลองฟังเสียงกันดู เดี๋ยวผม test อ่ากับเสียงแหลมตัวนี้นะครับผมเป็นแหลม JKT ตัวธรรมดานะครับแม่เหล็กบางๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะ ว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงไม่ผ่าน C ก่อนนะ ไม่ผ่าน C เลย โอเคพอเดี๋ยวดอกขาดนะครับอ่ะทีนี้ C ตัวเดิมของของที่มันติดมานะครับ ตัวนี้นะ ค่า สามจุดสาม สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ นี่คือ C เดิมๆนะ ลองฟังดูนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันก็เพราะแล้วนะ นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรู้สึก ผมรู้สึกว่ามันติดกลางมาเยอะหน่อย อ่าครับ แล้วก็มันจะกัดกัดหูหน่อยอ่ะเดี๋ยวนี้ลองฟังซีของผมตัวนี้ดูนะ นะครับ แหลมเป็นประกายเลย อ่าครับ อ่า อ่าแล้วลองฟังซีเดิม อ่ะซีของผม นะครับคนละเรื่องกันเลยนะ อ่ะโอเค ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบแนวไหนสไตล์ประมาณไหนนะครับผมบางคนชอบแหลมใสๆบางคนชอบแหลมบาดหู บางคนชอบแหลมติดฮอนนะครับผมก็แล้วแต่ว่าอยากได้แนวไหนประมาณไหนนะครับผมก็ถ้าสนใจซีของผมก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้ในคำอธิบายคลิปนะครับลูกค้าไปกดสั่งซื้อใน Shopee ได้นะหรือว่าจะโทรมาสั่งที่ผมได้เลยนะครับนะตัวนี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ